จบเสียก่อน ให้ฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทยศึกษากฎหมายให้จบเสียก่อน ค่อยให้สัมภาษณ์ก็ได้ เพราะคำสัมภาษณ์ของคุณน้องพร้อมพงษ์นพฤทธิ์เนี่ยครับ เป็นเรื่องตลกครับ เช่น อ้างว่าเรื่องนี้เป็นเกมการเมือง อ้างว่า คุณวิรัช กัลยาศิริไม่มีน้ำใจนักกีฬา อ้างว่าคุณวิรัช กัลยาศิริไร้ความเป็นสุภาพบุรุษ ทั้ง3ประเด็นที่ตอบโต้มาเนี่ยครับ มันไม่ใช่นะครับ เพราะเรื่องที่คุณวิรัช กัลยาศิริเนี่ยไปร้องกกต.เนี่ยเป็นเรื่องที่พรรคเพื่อไทยทำผิดกฎหมายครับ การทำผิดกฎหมายไม่ใช่น้ำใจนักกีฬานะครับผิดก็คือผิดครับ ถูกก็คือถูก เช่นกรณีหลายคนของพรรคเพื่อไทย กรณีคุณทักษิณชินวัตรทำผิดกฎหมายก็ต้องติดคุกครับ ไม่ใช่ว่ากฎหมายมีน้ำใจนักกีฬาคุณทักษิณไม่ต้องติดคุกได้ไม่ใช่นะครับ มาวันนี้พรรคเพื่อไทยถึงต้องออกกฎหมายนิรโทษกรรมเลยครับ เพื่อให้คุณทักษิณชินวัตรพ้นผิด ประเด็นในวันนี้ที่ผมอยากจะฝากเพิ่มเติมก็คือ การทำผิดกฎหมายเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่มีเฉพาะกรณีของคุณวิรัช กัลยาศิริ ผมคิดว่ายังมีอีกหลายประเด็น ทั่วประเทศที่มีการทำผิดกฎหมายของผู้สมัครพรรคเพื่อไทย ผมอยากฝากพี่น้องประชาชนอย่างนี้ครับ ให้ส่งเรื่อง หลักฐาน ส่งมายังผมก็ได้ครับ ส่งทางจดหมายก็ได้ครับ จ่าหน้าซองเลยครับ ส่งนายจุฤทธิ์ ลักษณวิศิษฏ์ ส่งมายังพรรคประชาธิปัตย์ สำนักงานใหญ่ เขตพญาไทกรุงเทพ 10400 หลักฐานทั้งหมดที่ส่งมาจะเป็นการช่วย ให้ ประเทศไทยได้รักษากฎหมายไว้ได้ที่ใดมีการซื้อเสียง ที่ใดมีการสัญญาว่าจะให้ ที่ใดมีความพยายามทำผิดกฎหมายเลือกตั้งเอาเปรียบ ในการเลือกตั้ง รัฐมนตรีรักษาการคนไหนทำผิดกฎหมายผมคิดว่าวันนี้ถ้าจะดึงดันให้การเลือกตั้งวันที่2เกิดขึ้นได้พรรคเพื่อไทยก็ต้องอยู่ภายใต้กติกาครับ ไม่ใช่ว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ลงสมัครแล้วพรรคประชาธิปัตย์จะเป็นคนดีของสังคมไม่ได้ พรรคประชาธิปัตย์ก็จะเป็นตัวแทนจะเป็นคนหนึ่งในการช่วยดูสอดส่องให้เห็นว่าการเลือกตั้งที่พรรคเพื่อไทยพยายามดันให้เกิดขึ้นเนี่ยจะต้องอยู่ภายใต้ความบริสุทธิ์ยุติธรรมด้วย นี่คือสิ่งสำคัญนี่คือหัวใจครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอฝากสื่อมวลชนนะครับฝากไปยังพี่น้องประชาชนทั่วประเทศว่าช่วยจับตาดูครับ